ดูว่าผลงานที่บอร์ดซื้อมาลงกับโค้ชจะได้ไหม
แล้วอนาคตของ อูเล่ กุนนาร์ โซชา คุณคิดว่าอ่า จะเป็นยังไงครับอ่าข้างหน้าอนาคตข้างหน้าของโซชาครับ
คิดว่า มีโอกาสได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไหม มองกล้องครับมองกล้อง
อ่า ผมว่ามีตอนนี้ยังมีโอกาสอยู่ แต่ก็หวังว่าจะได้แชมป์ถ้าไม่ได้ก็ขอไม่เกิน top four ก็ได้นะครับ
แล้วอนาคตของอูเล่ กุนนาร์ โซชาครับ ในฤดูกาลนี้คุณว่าได้ไปต่อหรือว่า จะเป็นยังไงครับ
ต้องรอดูรอดูผลงาน ถ้าผลงานไม่ดีก็อาจจะ ปลดแล้วก็เอาคนอื่นมาแทน
แล้วส่วนแบ็กซ้ายนี่คิดว่าโอเคไหมครับที่ซื้อมาใหม่
ดูจากสถิติที่เล่นกับทีมเก่านี่
ครับผม
เอสซิสดีครับ แต่ถ้าอยู่กับแมนยูนี่ต้องดูอีกทีนึง
แล้วส่วนคิดว่าแม็กควายนี่คุ้มค่าราคาแล้วยังครับถ้าถึงตอนนี้
ตอนนี้ผมคิดว่ายังยังไม่คุ้มแต่ได้ลงทุกนัดนัดก็ น่าจะมีเหนื่อยบ้าง น่าจะมีคุ้มอีก
เดี๋ยวขอถามเรื่อง ของ ไทยลีกหน่อยครับเชียร์ทีมไหนครับไทยลีก
น่าจะ น่าจะอยู่ข้างบน เชียร์ทีม เชียร์ทีมบุรีรัมย์
นะครับ รู้สึกว่าบุรีรัมย์ช่วงนี้ฟอร์มยังไม่ โอเคครับ
ไม่โอเคไม่โอเคมากเลยครับพอๆกับเมืองทองเลยครับ
แล้วก็ขอฝากปิดท้ายขอฝากอะไรกับแฟนบอลแมนยูครับ
อยากให้ใจเย็นๆขนาดลิเวอร์พูลเขา รอได้สามสิบปี ของเรานี่ยังไม่ถึงสามสิบปีน่าจะรอได้
ครับผม
ครับ
ก็วันนี้เราก็พูดกับ แฟนพันธุ์แท้แมนเชสเตอร์เนี่ยครับคุณพงพลนะครับก็
ครับผม ครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ร่วมให้ความร่วมมือกับกับสำหรับการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ